ทะเลาะกันเละเลยทะเลาะกันน่าดู เออ โฆษณาเข้าดีมากขอบคุณมากครับผมนะครับ นี่แหละ FC วิบากกรรมไหมนะถามหน่อยวิบากกรรมไหมบาปกรรมแท้ๆทำกับเขาไว้เยอะ ตอนนี้เขาได้ก็ไปอยู่ด้วยกันแล้วอะ <laughs> นะตอนนี้เขาไปอยู่ด้วยกันสบายเลยจะกินอะไรก็กินกันสองคนเป็นไงกินสบายเลย เอออยากจะไปเที่ยวไหนก็ได้ไปอยากจะพากันไปไหนก็ได้ไป เออตอนนี้สบายเหมือน พูดง่ายๆเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ นะ โอ้แต่ก่อนแกลำบาก แกก็ไม่มีใครเนาะญาติพี่น้องก็แค่ได้ดูแลกันห่างๆเฉยๆแหละ เออ เออ ใช่ทะเลาะกันเรื่องพวกนี้เยอะ หลายเรื่องไม่ใช่ว่าแต่เรื่องนี้หรอกหลายเรื่องเลย <coughs> หลายเรื่องทะเลาะ เออ คิดดูง่ายๆ โดนตัวกันยังเหมือนโดนทรายเสก FC ร้อนกันไปหมดอ่ะ <laughs> โดนตัวเหมือนโดนทรายเสกนะโดนตัวกันก็ไม่ได้ร้อนอยู่ใกล้กันก็ร้อน เป็นไงล่ะ ก่อนที่จะ วินาศสันทโลจากกันโดนตัวก็ไม่ได้ร้อน บอกว่าอย่ามายุ่งนะร้อนหงุดหงิด <laughs> ร้อนหงุดหงิดอย่ามายุ่งกับฉัน นู่นน่ะนอนมุมใครมุมมันโอ้โหคนเรามันก็ต้องนะมัน แฟนกันผัวเมียกันนะมันต้องอยู่ใกล้กันนี่ไหมมันต้องนอนด้วยกันเนี่ย ตุ๊กตาแฟมิลี่นะครับสวัสดีครับผม <coughs> มันต้องอยู่ด้วยกันไงใช่ไหมแต่ถ้าไม่ให้อยู่ด้วยกันแล้วจะไปอยู่กันเพื่ออะไรอ่ะ <coughs> มันจะไปอยู่กันเพื่ออะไรก็สุดท้ายก็ต้อง นะก็ต้องทะเลาะกันอีก แล้วก็ขอเวลาบอกว่าตอนนี้กำลังรักษาตัวอยู่ ขอเวลา3 เดือน รอให้มันเซ็ตเข้าที่ก่อนนะ <laughs> พอ3 เดือนต่อมาแล้วก็3 เดือนต่อมาก็ พยายามจะเข้าหาอีกก็ไม่ได้อีก ร้อนอีกหงุดหงิดอีกช่วงนั้น เฮ้ยสรุปแล้วมันก็ไม่ได้นี่หว่าอย่างเงี้ย ไปมึงไปหากินข้างนอกไป เอาเงินไปหากินไป ก็ต้องไปหากิน พอไปหากินข้างนอกก็หาว่า มีชู้อีกโอ้อะไร มันก็อยู่ลำบากนะในนิทานเรื่องนี้ FC นะโอ้อยู่กันยากเลยโอ้โหเป็นไงบันเทิงสิคราวนี้ นั่นแหละก่อนที่จะมีสาเหตุที่จะ วิวาทกันอย่างดุเดือดแล้วก็ยังถึงขั้นแตกหักกันน่ะนั่นแหละก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย FC คนเรามันไม่มีใจแล้วบอกตรงว่ายังไงมันก็ไม่อยู่ ใจมันไม่ดีใจมันไม่ได้กันแล้วไง ใช่ไหมคนมันไม่ใช่ หายใจยังผิด FC เอาจริงๆในเมื่อใจจิตใจมันไม่ให้กันแล้วมันอยู่กันไม่ได้แล้ว มันแก้วที่แตกแล้วมันร้าวแล้วจะอยู่กันได้ไงก็ต้องจากกันไป ก็ต้องเห็นไหม ขึ้นเรือขึ้นศาลน่ะประกาศลั่น ต่อหน้าสื่อ นะครับ ไปกันแล้วเลิกแล้ว เลิกแล้วค่ะ ฉันเลิกกับเขาแล้วค่ะ <laughs> เห็นไหม ประกาศกันจนกระทั่งสื่อหลักยังต้องตกใจเลยสื่อหลักตกใจนะเรื่องเนี้ย เพราะเขาประกาศลั่นเนี่ย จริงๆถ้าเลิกกันแบบเงียบๆเนี่ยก็ไม่มีประเด็นใช่ไหม แต่นี่ประกาศออกสื่อมันก็ต้องเข้าใจได้ว่าโอเคแล้วล่ะ ถือว่าสุดยอดแล้ว <coughs> ตั้งแต่บัดนั้น FC <coughs> เขาก็จะอยู่แบบตามลำพังเลยโดดเดี่ยว ภายในก็ปัญหามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันไปหมดเห็นไหม วิบากกรรมแท้ๆอยู่กับใครก็ไม่ได้ ก็จะเป็นแบบนั้น FC บาปกรรมแล้ว รวมหัวกับแม่นอกไส้เลยจบเลย นะไม่ได้หนีกันเลยงานนี้ สุดท้ายก็เป็นไงอยู่ด้วยกันเลย นะ อย่าลืมว่า <coughs> คนนี้ <coughs> เขาหากินเฉพาะคนของตัวเขาเองนะเขาไม่ได้มาลักมาอะไรมา พิศวาสนะไม่เกี่ยวเลย เขาหาเพื่อผลประโยชน์ของตัวเขาเองตัวแม่นอกไส้เองนะไม่เกี่ยวกับลูกนอกไส้นะ ถูกต้องครับผมแพ้ภัยตัวเองไหมแพ้สิ ทำกับเขาไว้เยอะแยะทำกับหลายคนทำกันไว้อย่างนี้เห็นไหม ทำกับคนแก่ทำกับแม่แม่ทำกับ นะทุกคนนะได้รับผลกระทบตอนที่นั้นอยู่ด้วยกันเห็นไหม แม้แต่กระทั่ง จะไปดูแลแม่ยามแม่ป่วยก็ไม่ให้ไป แม่ก็ต้องไปกระเสือกกระสนพาให้คนข้างบ้านพาไปหาหมอ FC ก็ลองคิดดูสิ เหมือน มีลูกเหมือนไม่มี ลูกก็มาไม่ได้ตอนนั้นก็ต้องฟังคำสั่งผบ.สั่งบอกห้ามมา ก็ต้องไม่มาไม่ได้ มาทะเลาะกันดิขยับตัวก็จะไปทะเลาะกันอยู่แล้ว มาได้ยังไง โอ้ลำบาก FC มาก็ทะเลาะแน่นอนด่ากันทะเลาะกัน ต้องถามอะคน อยู่ใกล้กันเขาจะรู้ดี ต้องถามจนนาเขาเล่าให้ฟังประจำเนี่ยเรื่องทะเลาะกันเนี่ย <laughs> นะทะเลาะกันเสียงดัง บางทีโมโหไม่ไหว มาจุดประทัดข้างใน จุดประทัดข้างในสวนยาง FC แอดยังได้ยินมันก็ไม่ได้ห่างกันไกลสักเท่าไหร่ มาจุดประทัดกันเห็นไหมเขาระบายไง เขาไปคือมันอัดอั้นอ่ะ เกิดการโทสะโมหะแล้ว มันระบายกับใครไม่ได้ก็ต้องมาออกมา ข้างในสวนยาง มาระบายอยู่ข้างในสวนยาง เห็นไหม แก้ไม่ได้ อยู่กันก็ทะเลาะกันประจำ อยู่ใกล้กันก็ไม่ได้ ห้ามโดนตัวกัน <laughs> ร้อนมันร้อนนี่สิ ร้อนมันโดนทรายเสก ก็สุดท้ายก็ต้องไปคนละทิศละทางเนี่ยหาวิธีการแยกย้ายจากกันเป็นไงอะสมใจแล้วตอนนี้ FC ทางนู้นเข้าไปแล้วเขาก็ไม่ได้กลับมาอีกนะโอ้ถ้ากลับมาแล้วงามไส้เลย ใหม่ๆเขาจะกลับให้ได้เห็นไหม พอได้ไปนานๆเขานะกาลเวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ไง ว่า กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่ามาแล้วเนี่ย มันดีกว่าเว้ยดีกว่าอยู่เว้ย แยกแล้วเนี่ยมันดีกว่าอยู่เว้ย มันก็ดีกว่านี่แล้วจะกลับไปทำไมอ่ะใช่ไหม จะกลับไปทำไมก็อยู่อย่างนี้สบายจะตาย ไม่มีใครด่าด้วยไม่ได้ทะเลาะกับใครด้วย ใช่ไหม ไม่เกิด เป็นโรควิตกกังวลด้วย ไม่ทำให้เครียดด้วยเพราะด่ากันมันต้องเกิดความเครียดอยู่แล้วถูกไหม พอมันไม่มีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกันมันก็สบายใจ อยู่แบบสบายๆ FC ตอนนี้เขาเหมือน มาเกิดใหม่อีกรอบ ได้เกิดใหม่อีกรอบแล้ว FC เพราะอะไรเพราะว่าเขาสบายแล้ว เขาไม่ต้องไป ให้ใครมาด่าไม่ต้องไปใครบังคับ จะไปไหนทีก็ต้อง ตามคำสั่งว่าให้มา เท่านู้นเท่านี้นะให้กลับมาเวลาเท่านู้นเท่านี้ต้องทำตามสั่งเป๊ะๆ จะไปไหนยังไงนี่บอกกล่าวล่วงหน้าด้วยนะ อยู่ๆหายไปเฉยๆเนี่ยไม่บอกกล่าวเนี่ยโดน <laughs> ต้องชี้แจงล่วงหน้าว่าจะไปไหนมาไหนแล้วกลับเมื่อไหร่โอ้โหเป็นไงต้องรายงานให้ทราบ ชี้แจงทราบ จะลาไปไหนจะ แยกไป จะไป พูดง่ายๆจะไปดื่มไปดิ้ง กับเพื่อนฝูงหรืออะไรเนี่ย ต้องรอคำสั่งอนุมัติก่อน ถ้าไม่อนุมัติคุณไม่มีสิทธิ์ไปนะ ถือว่าไปโดยพละการนะครับ กลับมาในโดนตัดสินเลย ไม่ต้องสืบพยานหรือไต่สวนใดๆทั้งสิ้น ตัดสินก่อนแล้วเข้ามาไต่สวนที่หลัง ผิดถูกก็ว่ากันไปอีก ถ้าผิดโดนอีก ผิดนี่โดนอีก FC เป็นอย่างนั้นนะครับ ทะเลาะกันคือ น้อยคนที่จะไม่น้อยครั้งที่จะไม่ทะเลาะ ส่วนมากก็ทะเลาะกันบ่อยๆมีปัญหามีประเด็น นั่นแหละมันถึงอยู่กันไม่ได้เพราะอยู่ไม่ได้นะมันก็ต้องมีการเลิกลากันไป สุดท้ายก็แยกย้ายจากกันไปโดยถาวรเลยนะ ไม่มีทางเราที่ได้กลับมาเขาไม่กลับมาแล้วเขาบอกว่า นกน้อยที่บินออกจากกรงไปแล้วเนี่ยไม่มีวันหวนคืนกรงเก่าแน่นอน <laughs> โอ้โหเป็นไง นกน้อยได้ไปไกลแล้ว เห็นไหม ก็สบายแล้วตอนนี้ไม่มีข้าทาสบริวารแล้วนี่ ไม่มีใครจะอยู่ให้ชี้นิ้วใช้แล้วสบายสบายนะตอนนี้ คุณจะทำอะไรคุณก็ทำเต็มที่ไปเลย อยู่แบบสบายสบายอยากจะทำอะไรก็ทำ นะอยู่ตัวคนเดียวใช่ไหม สบายสบายนะเนี่ย ทางนู้นเขาก็สบายเหมือนกัน ไปไหนมาไหนก็โอ้เนื้อหอมแล้ว เนื้อหอมแล้วเพราะว่าสบายแล้วไง นั่งคุย FC บ้างนะไปหา นู่นนี่นั่นไปเที่ยวอยากจะไปเที่ยวไหนอยากจะไป สังสรรค์ปาร์ตี้หรือจะไปพาแม่ไปกินข้าวนะพาแม่ไป ดูนู่นดูนี่ พาไปได้หมด สบายสบาย FC ก็สนับสนุนดูก็เยอะคนดูก็เยอะ เพราะอะไรก็เพราะว่า เขามีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นไง มีชีวิตที่เป็นปกติ ดูแลพ่อแม่ดูแลแม่ โอ้โหนะครับต่างกันกับทางนี้เลย <laughs> ถ้ากลับมานี่มากระโดดมาเข้ากองไฟเลยล่ะพูดง่ายๆถ้ามาโอ้โหตอนนี้กำลังร้อนระอุเลย นะ เหลืออีกไม่กี่วันแล้วเลย FC กำลังดิ้นแล้ว เหลืออีกไม่กี่วันแล้ว ถ้ามาก็โอ้โหดูไม่ได้ ไม่ควรละเอาพูดง่ายๆยังไงเขาก็ไม่มาดีกว่าสั้นๆเลย ไม่มาแล้วถามว่า ทางแม่นอกไส้ช่วยอะไรได้ไหม ไม่มีทางครับ พูดอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ให้ <laughs> ช่วยอย่างเดียวคือช่วยพูด พูดถามว่ามันดีไหมไม่ดี พูด ไม่ได้ช่วยอะไรเลย มีแต่เอาผลประโยชน์เข้าตัวเองเท่านั้น พูดตัวเองได้เงิน แล้วถามว่า ช่วยลูกได้ไหมไม่ได้ ตอนนี้ลูกต้องการเยอะมาก ต้องการไม่ใช่น้อยเลย ต้องการหาคนช่วยหาสปอนเซอร์ตอนนี้กำลังวิ่งหาสปอนเซอร์อยู่ ไม่รู้ว่าใครจะมาเป็นสปอนเซอร์ให้ แม่แม่ FC แอดคิดว่าแม่แม่ FC เขาคิดในใจว่ากูจะไปช่วยทำไมวะเนี่ย <laughs> นะช่วยครั้งนี้เนี่ย เดี๋ยวครั้งต่อไปก็ต้องมาช่วยกันอีก นะ มันบ่อยเกินไปก็ไม่ไหวนะถูกไหมถ้าคนเรามันไม่รวยสุดๆจริงๆเป็นอาจจะเป็นเศรษฐีบ่อน้ำมันอย่างเงี้ย นะ เป็นนักธุรกิจหมื่นล้านอย่างเงี้ย อันนั้นมันก็น่าช่วยเพราะว่าเขารวยมากๆไง แล้วคิดว่าเขาจะมาช่วยเพื่อ ได้ผลประโยชน์อะไรจากตรงนี้ช่วยแล้วเนี่ยได้ผลประโยชน์อะไรจากตรงนี้ ไม่น่าจะมีนะผลประโยชน์ เปิดการตลาดได้ไหมก็ไม่ได้ น้อยไปไม่พอ คุณ คุมคนเนี่ยน่าจะต้องอย่างน้อยต้องหลายสิบล้านคน ถ้าคุณมี power อย่างช่างใหญ่ที่เขาสั่งพูดง่ายๆว่าเขาต้องการทำอะไรเนี่ย FC ก็น่ารวมพลังไปช่วยเขาอย่างอันนี้เขาเรียกว่ามี power การ พูดคุยกับ FC แต่อันนี้ถามว่าอันนี้เขาจะช่วยได้ไหมไม่ได้ มี power คุยกับ FC แล้วให้ FC ช่วยได้ไหมก็ไม่น่าจะได้ เนี่ยมันไม่เหมือนกัน พูดง่ายๆว่า พลังอำนาจนะครับหรือ การต่อรอง หรือบารมีเนี่ยมันไม่มีเลยมันต่างกันเยอะเอาพูดง่ายๆมีอย่างเดียวอะ ที่เกาะอยู่ทุกวันเนี่ยที่คอยพูดอยู่ทุกวันก็คือแม่นอกไส้ ก็เหลืออยู่แค่นั้นเอง แต่แม่นอกไส้ก็หาเรื่องตีท้าต่อยกับคนอื่นไปทั่ว มีเรื่องกับคนนู้นบ้างมีเรื่องกับคนนี้บ้าง ก็เพราะอะไร ก็เพราะไปตำหนิเขาไง เดี๋ยวไปตำหนิอันนู้นบ้างเดี๋ยวจะไปตำหนิคนนี้บ้างเดี๋ยวไปว่าคนนู้นบ้างว่าคนนี้หาเรื่องเขาเรียกว่าแกว่งปากหาเสี้ยน อยู่ดีไม่ว่าดี ไปกระแสะเขาไปกระแทะกระแหนเขานู่นนะ สุดท้ายเขาก็ด่าเอา สบายใจไปเขาด่าหน่อยก็สบายใจแล้วล่ะ แล้วก็บอกว่าด่าคนอื่นว่าเป็นคนเลวเป็นคน สารเลวนู่นนี่นั่นแอดว่าขานี้เลวที่สุดแล้วที่แอดดูมานะอันนี้เราพูดแบบกลางๆเลยนะ พูดแบบไม่เข้าข้างเลยไม่เกี่ยวกับใครนะเราพูดแบบตรงๆ เลวที่สุดแล้วที่เคยรู้จักมาเป็นคนที่แย่ที่สุด ไม่เจียมตัวว่าคนอื่นแต่ตัวเองทำไม่ได้สักอย่างนึง ด่าคนนั้นสารเลวด่าคนนี้สารเลว อกตัญญูมั่ง อันนู่นนี่เนี่ยแต่ไม่ได้ดูตัวเองว่าตัวเองก็ทำ แล้วไม่ได้ทำกับคนอื่นนะทำกับญาติตัวเองนี่แหละ ไม่สนใจ พ่อจะอยู่ยังไงไม่สนใจญาติพี่น้องอยู่กันแบบไหนยังไงไม่เคยถามข่าวคราวถามแต่อีกคนนึง ถามถ้าว่าติดต่อได้ไหมมันได้อยู่แล้วการติดต่อประสานงานเนี่ยติดต่อคุยกันเองเนี่ย พูดคุยกันมันต้องคุยกันเห็นหน้าได้ยินเสียงพูดคุยกันนะ ถูกไหมแต่อันนี้ ตัวเขายังไม่รู้เลยเขายังบอกโอ้ยมันไม่เคยติดต่อมาเลย <laughs> มันก็แอบไปโทรถามว่าพี่ พ่อเป็นไงพี่เป็นไงบ้างอ๋อสบายดีอ๋อแค่นั้นรู้เรื่อง อย่างเงี้ยเหรอ มันจะมีความปลื้มใจตรงไหนถามหน่อย คนที่เขาไม่รู้เรื่องเนี่ยปลื้มใจไหมไม่ปลื้มเลยเขาบอกโอ้โหแม่ง ใจดำจริงๆไม่เคยถามกูมาเลยว่ากูอยู่ยังไงสบายดีหรือไม่ทุกข์ใจหรือเปล่า ไม่ถามไม่ไถ่ คนพวกนี้ FC บอกได้เลยว่า มันไม่มีความจริงใจให้ใครหรอกมันไม่ได้รักใครจริงหรอก แม้แต่ญาติพี่น้องมันยังทะเลาะกันเลยแม้แต่ญาติพี่น้องยัง หาเรื่องหาราวใส่กันฟ้องร้องกันแล้ว FC คิดว่ามันจะไปช่วยใครจริงไหม จะไปรักใครจริงไหมรักไม่ได้ พ่อแม่มันยังไม่รักเลย <laughs> จะไปว่าคนอื่นนะพ่อแม่ตัวเองมันยังไม่รักเลยมันจะไปรักใครได้ จะไปรักคนนู้นรักคนนี้ ปากมันพูดไปแค่นั้นแหละ แต่การกระทำเนี่ยมันย้อนแย้งกับการกระทำปากพูดไปอีกอย่าง การกระทำก็สวนทางกันเลย ก็ ญาติตัวเองเนี่ยแท้มันยังไม่เอาเลย ถูกไหมนับภาษาในคนอื่นไม่ใช่ญาติมันแล้วก็ไม่ได้เจอหน้ากันอีกต่างหากที่มันทำพูดอยู่ทุกวันนี้ก็คือเพื่อหาเงินหลอกหาเงินกันเฉยๆนี่แหละ อาจจะเข้าไปกอดมั้งเอาไปรักใคร่ไปจูบไปจุ๊บจุ๊บมั้ง เพื่ออะไรเพื่อเงิน <laughs> ให้ว่า FC เนี่ย FC จะได้บอกโอ้มันเป็นคนดีเนาะมันคนนิสัยดีมึงไม่รู้เหรอว่า ญาติโกโหติกามันยังทิ้งเลย แล้วมันจะไปรักใครจริง FC อันนี้มันเป็นความสัตย์จริง เป็นเรื่องจริงที่มัน ไม่ต้องไปปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น อันนี้เป็นไง ทะเลาะเบาะแว้งญาติพี่น้องด่ากันเละเทะฟ้องร้องกันญาติฟ้องร้องกัน ทำไมต้องเป็นแบบนั้น ก็เพราะว่ามันไม่ได้รักใครขนาดญาติกันมันยังไม่รักแล้วภาษาอะไรคนอื่นไปรักไหมนะ ไม่รัก เข้าไปทำอย่างนั้นแหละเพื่อหาเงินเฉยๆนี่แหละ FC พอจะตายเข้ามา พอจะโดน พูดง่ายๆว่า สถานการณ์กระชั้นชิดเข้ามา ใกล้เข้ามาอย่างเงี้ยถามว่าใครจะมาช่วย อย่าได้ฝันเลยมันไม่ช่วยอยู่แล้วแม้แต่ญาติมันยังไม่ช่วยเลย พี่น้องผู้ให้กำเนิดมันยังไม่มองเลย นับภาษามันจะมามองคนนี้ได้ยังไง มันคนละเรื่องเลย FC มันไม่มองหรอก มันก็เอาพูดเอาดีใส่ตัว เอาผลประโยชน์เข้าตัวเองเท่านั้น เรื่องอื่นไม่ได้ฝันเลย คนดีๆเนี่ยมันไม่มีเขาทำกันอย่างนี้หรอก คนดีๆเนี่ยยังไงเขาก็ต้องพูดคุยแล้วก็ต้องรักใคร่ญาติพี่น้องเป็นอันดับหนึ่งก่อน ก่อนที่จะไปให้ความรักกับคนอื่น ญาติพี่น้องต้องรักก่อน ต้องสามัคคีกันดีมาก แล้วถึงจะความรักก็ถึงจะกระจายไปให้คนอื่นได้ ถ้าความรักไม่มี แม้แต่ญาติพี่น้องยังไม่ให้ ก็อย่าได้ฝันเลยว่าคนอื่นจะได้ มันไม่ให้อยู่แล้ว ใช่ไหม มันรังเกียจแน่นอน